มาจริงจ้ะ มาจริง มาจริงนะเนี่ย นี่มาที่อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 ตรุ่ม <laughs> มาเฮ็ดหยังน้อหม่องนี้ มาเฮ็ดหยังเอ่ย มาเฮ็ดหยังเอ่ย โอ้ย ฮ้อนเด้ อยู่ข้างนอกฮ้อนเด้ ฮ้อนเด้ อากาศฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 28 จ้า มื้อนี้วันที่ 28 ฮ้อนฮ้อนจ้าทุกคน ฮ้อนบ่ ผู้ใดอยู่ทางอื่นฮ้อนบ่น้อ ข่อยคือฮ้อนแท้ ข่อยฮ้อนแดด <laughs> แดดจ้าเลยเด้อจ้า แดดจ้าเลย บ่มีหยังจ้า มากับผู้ผูกเนคไทเนาะ ก็นั่งรอ นั่งรอไปซะก่อน นั่งรอเวลานิดๆหน่อยๆจ้า นั่งอยู่ฮ่มไม้ เข้าไปข้างในก็แบบ อุ้ย แนวคนบ่เคยเห็นมาแบบลักษณะนี้เนาะจ้า นี่ละครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน ข่อยครั้งแรกในชีวิตอีหลีเด้นี่ ทุกคนเอ้ย ตื่นเต้นคือหยังนี่ หัวใจเต้นตุบตับ ตุบตับ ตุบตับ <laughs> โอเคจ้า ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า